ตัวจะหน่อยอ้าวอันนี้ไม่ใช่นี่วะ วันนี้แต่งตัวหล่อซะหน่อย <laughs> จะไปหาน้องเจน <laughs> ตกงานซะด้วยไม่มีใครจ้างงานแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ย ส่งอะไรวะเนี่ยหมอ อุ้ยเอ้าไม่หาเลยทางออกทางไหนวะเนี่ย โอ้ย ทางนี้นี่ป่ะ
กลิ่นหอม โอ้ยหอมมากหอมมากหอมมาก คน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  หอมจริงๆ เอ้า ไอ้ออฟ เอ็งจะไปไหนแต่เช้าวะแหมแต่งตัวซะหล่อเชีย เอ้า เอ็งมองหาอะไรอยู่วะ
ฉันน่ะรู้แล้วมันเป็นต้นไม้ แต่ฉันน่ะจะดูว่ามันเป็นต้นอะไร
อ้าวไอ้นี่ เดินผ่านหน้าบ้านข้าทุกวันเอ็งไม่เคยเห็นนี่ไง
โอ้ย ฉันไม่คุยกับป้านกละไปดีกว่า
อ้าวเฮ้ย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 เอ็งจะตกถนนแล้วเว้ย ดูมั่งดิ
ฉันน่ะรู้แล้ว
เฮ้ยระวังระวังน้ำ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 
แม่ฉันรู้แล้วละ ไปแล้วไม่คุยกับป้า
เฮ้ยถนนน่ะตรงไปอย่างเดียว เฮ้ยมันเป็นไรของมึงวะเนี่ย ระวังด้วยแล้วตกน้ำตกท่าไปมันจะลำบาก โอ้แต่งตัวออกซะหล่อเหรอ เดินระวังระวังด้วย
ทำอะไรคะพี่แมม
อ้าว เจนไปไหนมา นี่กำลังทากันแดดตัวนี้ สุดยอด
เนื้อบางเบาไหมคะ
สุดยอด ไม่หนาไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อน เออ เจน พี่ถามอะไรหน่อยสิ
ค่ะ
เจนชอบพี่ออฟจริงๆเหรอ
ก็ ชอบตรงที่เขาขยันทำงานค่ะแล้วก็เขาน่าสงสารนะพี่แหม่มเขาตัวคนเดียวอ่ะไม่มีใครดูแลเลยอ่ะ
แต่พี่ว่า ดูเขาแปลกๆนะ
แปลกตรงไหนอะคะหนูว่าเขาก็ปกติดี
เออ สงสัยพี่แหม่มจะคิดไปเองแหละ พี่ออฟ
อ้าวทำอะไรอยู่จ้าสาวๆ
ทางนี้
<laughs> ทำอะไรอยู่จ้าสาวๆ
จะไปไหนเนี่ยโหยวันนี้แต่งตัวซะหล่อเชียว
เฮ้ <laughs> ก็จะมาหาน้องเจนนี่แหละจ้า
ทางโน้น
อ้าวอยู่นี่เหรอ
นั่งก่อนสิคะพี่ออฟ
<laughs> ขอบใจจ้าน้องเจน
ทางนี้
อ้าวขอโทษจ้ะ
ลุกขึ้นมาก่อนนะพี่
ก็มาหาน้องเจนนี่แหละจ้า
โอ้ ทางนู้น
อ้าวเดี๋ยวทางนี้นี่
พี่แหม่ม หนูว่าจะกลับบ้านแล้วนะหนูออกมานานแล้วอะ
ไปเถอะเดี๋ยวว่างๆพี่ไปหาที่บ้าน
เอออย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอาไปส่งน้องเจนนะ
ทางนู้น
อ้าว
คืนค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
จ้า
บ๊ายบาย
ค่ะ
โอ๊ย ทำไมมันแปลกอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย
เอาพี่ออฟลงไปเดินทำไมข้างล่างคะมันเดินได้ไงข้างบน
กลัวงูกับสัตว์มีพิษอ่ะมันจะมาทำร้ายน้องเจนอ่ะ
มาเดินด้วยกันข้างบนค่ะโอ้ยเดี๋ยวก็จะถึงบ้านเจน ถึงบ้านเจนแล้วค่ะ
บ้านน้องเจนนี่สวยนะหลังคาสีขาวตัดด้วยสีทองด้วย
ก็สีทอง พี่ออฟคะนี่มันไม่ใช่บ้านเจนนี่มันศาลพระภูมิ
เอ้า นั่นแหละหมายถึงศาลพระภูมินั่นแหละ
สวยใช่ไหมคะแม่เขาเป็นคนเลือกค่ะ ว่าแต่พี่ออฟจะเข้าไปกินน้ำในบ้านไหมคะ
ไม่เอาแค่มาส่งน้องเจนถึงบ้านพี่ก็ดีใจแล้วเอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
จ้า
บ้านหนู ข้างในบ้านหนู
เอา
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ กลับถูกนะพี่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ
ไว้
คอลลาเจน L-Carnitine ผิวสวยกระจ่างใส หอม
ห้องของ
พี่ออฟคะ เดี๋ยวเจนจะไปซักผ้าหลังบ้านนะคะส่วนข้าววางไว้ให้แล้วนะ อย่าลืมหยิบไปนะพี่
โอ้ย โอ้ย วันนี้เจนทำอะไรให้กินนะ ไปดีกว่า โอ้ โอ้ทางไหนวะนี่ทางออกไม่ใช่ทางออกดีกว่า
เอ้า วางข้าวไว้ให้พี่ออฟตรงนี้แต่ไม่ได้เอาข้าวไป แล้วเอาอะไรไปอ่ะ เอากระติกน้ำไป เที่ยงนี้ก็กินน้ำไปค่ะ กินน้ำให้ท้องแตกไปเลยค่ะ ข้าวไม่ต้องกิน และอะไรของพี่ออฟเนี่ย เต็มบ้านเต็มช่อง หรือตรงนี้ ไปไว้ตรงนั้น หรือตรงนั้นมาวางตรงนี้ มีผัวแหละ ไม่ได้มีลูกเนาะ เว้ย เหนื่อยจัง
เจน อยู่ไหมวะ เจน
อยู่จ้ะป้า เอาพี่แหม่มก็มาด้วยนั่งก่อนเลยค่ะ มาสองคนเลย จะไปไหนกันแต่เช้าคะ
ไม่ได้ไปไหนหรอก วันนี้ป้ากับไอ้แหม่มว่างอ่ะ ป้าก็เลยไปชวนไอ้แหม่มมาหาเอง
อืม
นั่นน่ะสิ ตั้งแต่แต่งงานมีครอบครัวไปเนี่ย ไม่เคยได้คุยกันเลยนะ
โอ้ยหนูไม่มีเวลาเลยค่ะพี่แหม่มป้านก วันวันหนึ่งเก็บบ้านกวาดบ้านหมดเวลาแล้วค่ะ มืด
ทำไมล่ะ ลูกเต้าเองก็ยังไม่มีอ่ะ บ้านมันรกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ดูสภาพตอนนี้สิ ดูได้ที่ไหนอะยังก็มีลูก5 คนงั้นน่ะ
ก็พี่ออฟอะเขาแปลกๆนะ หยิบอะไรก็แตก จับอะไรก็แตก หนูคอยตามเก็บทั้งวันค่ะป้า ไม่มีเวลาทำอะไรเลย
ป้ากับไอ้แหม่มก็คิดเหมือนกัน ว่าไอ้ออฟมาช่วงเนี้ยนะ มันก็ยังแปลกๆอยู่
ใช่
งั้นวันนี้เรามาคอยดูกัน จะได้รู้สักทีว่าพี่ออฟเขาเป็นอะไร
อ๋อหนูก็ว่าดีนะ จะได้รู้สักทีว่าพี่ออฟเขาเป็นอะไรค่ะ เพราะว่าของในบ้านนี่ไม่เหลือจะให้แตกแล้วค่ะ
แล้วเองอ่ะก็ทำตัวให้เป็นปกตินะ
ได้ค่ะ
ประเดี๋ยวไอ้ออฟมันจับได้ขึ้นมาแล้วเองอาจจะแย่
ได้ค่ะ ได้
โอ้ย วันเนี้ย หิวข้าวทั้งวันเลย ถุงข้าวตั้งอยู่ทางขวา ดันหยิบกระติกน้ำทางซ้ายไป วันนี้เลยกินน้ำทั้งวันเลย โอ้ย
กลับมาแล้วเหรอคะพี่ออฟ
กลับมาแล้วจ้า
ทางนี้ค่ะ
เอา
หนูว่าพี่เนี่ยไปอาบน้ำก่อนไหม เราจะได้กินข้าวด้วยกัน
จ้ะจ้ะ
โอเคค่ะ
โอ้ย
พี่ออฟ พี่ออฟ
หืม
ห้องน้ำขวามือค่ะ นั่นจะไปไหน
อ๋อพี่จะไปเอาผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวก็อยู่ในห้องน้ำทุกครั้งเลยค่ะ
จ้ะจ้ะ
พี่ออฟ พี่ออฟ จะลงไปทำอะไรในนั้นคะ อย่าบอกนะว่าจะอาบน้ำในบ่ออะ
ก็จะอาบน้ำมาแหละ
นั่นไงนั่นไง กูว่าแล้วอ่ะไอ้ออฟเนี่ยนะมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่
พี่ออฟเป็นไรอะป้า
ยังจะถามอีกเหรอนางเจน
นี่นางเจน ไอ้ออฟน่ะนะมันมองไม่เห็นมันถึงได้หยิบจับไอ้นั่นนี่พลาดไปหมดแต่ตัวมันยังไม่ยอมรับ
ไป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 นางเจน พาไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวซะไป
โอ้โห
ไปอาบน้ำในบ้านนู่น
เฮ้ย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  อะไรเนี่ย ก็เดินไปทางอื่นที่อื่นที่
นึกว่าเดินชน10 ล้อซะอีก
โอ้ย
เข้าบ้านค่ะเข้าบ้าน
โอ้ย10 ล้อเตี่ยมึงอะเดเดี๋ยวมึงก็โดนบาทากูหรอก
นี่ถ้าวันนี้ถ้าเราไม่เห็นนะ พี่อ๊อฟตกน้ำตายไปแล้วจมไปแล้วมั้ง
ตาก็มองไม่เห็น ดันอยากมีเมียสวย กูนี่ปวดหัวกับมึงจริงๆเลย เฮ้ย
ไงต่อเรา
อ่ะก็กลับเซตามส้มตำกิน
ครกก็แตกจะเอาที่ไหนตำล่ะ
อ้าวอีนี่นี่ไปยากอะไรล่ะ เออ ถ้วยก็มีนี่